มาเชิญกิน
สวัสดีครับวันนี้ผมปงเหน่งนะครับอยู่ที่บ้านวนาสวรรค์อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษวันนี้จะพามากิน ต้มอึ่งนะครับต้มอึ่งจริงๆนะเนี่ยต้มอึ่งที่นี่เขาทำกินกันนะพอดีฝนตกใหม่ๆครับอึ่งออกเยอะมากแล้วก็เลยต้องจับมาจัดกันเลยทีเดียวนะครับ นี่คือเมนูต้มอึ่งนะครับก็มีผู้ใหญ่บ้านที่นี่นะครับจะพามากินต้มอึ่งครับผู้ใหญ่บ้านสวัสดีครับสวัสดี
ครับผม
สวัสดีทุกบ้านนะครับ
สวัสดีครับ
นี่คือผู้ใหญ่บ้าน หมู่สองนะครับตำบล ผายพัฒนานะครับบ้านวนาสวรรค์ของเรานะครับจะพามากินต้มอึ่งผู้ใหญ่บ้านกินต้มอึ่งครับ กิน
ครับผม
กินต้มอึ่งให้ลูกบ้านดูนะครับ รสชาติเนี่ยเป็นไง
แซ่บ
แซ่บไหมครับผู้ใหญ่บ้าน
แซ่บครับ
แซ่บอีหลีบ่ครับนี่
แซ่บ
แซ่บแซ่บบอกพี่น้องครับ แซ่บบอกพี่น้องเลยครับนี่ ผู้ใหญ่บ้านละช้อนบอกพี่น้องด้วยว่าแซ่บแซ่บปานใดครับนี่ แซ่บบ่ครับ
ตบเบิ้ตบเบิ้งเซฟคำโอนเนี่ย แซ่บ
แซ่บอ่ารับรอง confirm นะครับแซ่บเดี๋ยวผมลองชิมหนึ่งคำนะ ไม่อร่อยให้ถีบหน้าเลยครับว่าอย่างนั้นนะครับ โอ้ยแซ่บจริง confirm ผู้ใหญ่ confirm ยกนิ้วกันหน่อย
ครับผม
confirm แซ่บแซ่บนะ
อืม
แซ่บโอ้ครับ
แอมโพยาวเลย
อืมโอเคบ๊ายบาย กินก่อนนะ แซ่บจริงของดีดีด้วยบ๊ายบายสวัสดีจ้า